สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของการป้ายยาหนังสือนะครับ หรือว่ารีวิวหนังสือของพี่แฮมนั่นเองสำหรับช่วงนี้เนี่ยไม่ได้มาแบบเป็นทุกวันจันทร์หรือว่าทุกวันพฤหัสนะครับ เอาว่ามาทุกครั้งที่พี่แฮมอ่านหนังสือจบแล้วกันนะครับ ซึ่งบางเล่มเนี่ยก็ใช้เวลาหลายเดือนครับในการกว่าจะอ่านจบ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีเวลาอ่าน แต่สำหรับหนังสือเรื่องนี้ครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พี่แฮมประทับใจมากๆ แล้วก็เรียกว่าโดนหลอกจนแบบ เสียฟอร์มครับ ตอนแรกก็คิดว่าทำคดีมาเยอะอ่านหนังสือมาเยอะ ไม่น่าจะโดนหลอกได้ เรียบร้อยครับ เละครับงานนี้ เล่มนั้นก็คือหนังสือเรื่องนี้เลยครับ จากสำนักพิมพ์ Prism นะครับสำนักพิมพ์ Prism เนี่ยส่งหนังสือมาให้พี่แฮมเยอะมากๆนะครับ น่ารักแล้วก็กราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้เลย ยังไงเดี๋ยวทยอยครับทยอยอ่าน อันนี้น้องที่ติดต่อพี่แฮมมานะครับเขาบอกว่าเล่มนี้พี่แฮมเล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่แบบน่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าอ่านมากๆ นั่นก็คือฆาตกรรมปริศนากับนกฟลามิงโก้ครับ คือเดิมทีเนี่ยพี่แฮมได้รับหนังสือเล่มนี้มาเนี่ยสิ่งแรกเลยเนาะที่มันสะดุดตาสะดุดใจของเราก็คือหน้าปกครับ คือหน้าปกน่าอ่านมากแบบชอบมากเลยครับลายเส้นอะไรประมาณนี้พี่แฮมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าอ่านอ่ะมันรู้สึกแบบ มันดูสดใสนะครับเหมาะกับแบบคดีฆาตกรรมหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน แต่พี่แฮมรู้สึกว่าสีสันมันสดใสน่าอ่านดีครับ แล้วก็มันเป็นคดีฆาตกรรมที่เขียนโดยคนเกาหลี คือบอกเลยนะว่าตั้งแต่เกิดมาเลยครับพี่แฮมอ่านอากาธาคริสตี้ใช่ไหมก็จะเป็นโซนแบบฝั่งยุโรปเป็นฝั่งแบบ ฝั่งพวกคนฝรั่งเขาเขียน หรือว่าบางครั้งเนี่ยพี่แฮมก็จะอ่านโซนของญี่ปุ่นครับเราก็จะขึ้นชื่อเรื่องของคดีฆาตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมที่เป็นคนเขียนญี่ปุ่น แต่นี่คือครั้งแรกครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยกับคดีฆาตกรรมที่นักเขียนเป็นคนเกาหลี แล้วก็มานั่งคิดนะคนเกาหลีจะอ่านไปน้ำตาไหลพลากเป็นดราม่าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เลยมาลองอ่านดู แล้วต้องบอกว่าประทับใจมากจริงๆ ดังนั้นก่อนที่จะไปบอกความรู้สึกหลังจากที่อ่านเล่มนี้แล้วก็เรื่องย่อสั้นๆเนี่ยพี่แอมอ่านปกหลังให้ฟังนิดนึงเนาะว่ามันเป็นเนื้อหาอะไรประมาณไหนเกี่ยวกับอะไร เนื้อหาข้างหลังครับเขาบอกว่าจุนฮูย้ายมาเป็นครูที่โรงเรียนใหม่ แล้วก็มีความสัมพันธ์ลับๆกับดาฮยอนครับ เป็นนักเรียนคนหนึ่งในชั้นเรียนเหมือนกัน แต่แล้ววันหนึ่งดาฮยอนเนี่ยก็ถูกฆ่าตายทำให้จุนฮูคนที่เป็นคุณครูเนี่ยต้องปกปิดเรื่องราวการตายของดาฮยอนไว้เป็นความลับครับ นักเรียนคนหนึ่งตาย แต่เขาเนี่ยไม่ได้ฆ่า เขาก็เลยต้องตามล่าหาตัวฆาตกรด้วย และนี่ครับก็เป็นผลงานครับของนักเขียนที่ชื่อว่า ซองแฮยอนนะครับเขาก็มีผลงานก่อนหน้านี้ก็คือ The Heaven ซึ่งพี่แฮมไม่เคยอ่านเนาะแต่ว่าก็มีหลายๆคนบอกว่า The Heaven นี่แบบมันดีมาก <laughs> มันมีแต่ดีมากแล้วพี่แฮมก็เชื่อด้วยนะว่ามันดีมากจริงๆที่มันไม่ดีก็คือไม่มีเวลาอ่านเท่านั้นเองครับอย่างไรก็ตาม พี่แฮมจะมาบอกความรู้สึกของหนังสือเล่มนี้พร้อมกับการเล่าเรื่องย่อแบบพอแบบเป็นน้ำจิ้มนะให้กับเพื่อนๆเนี่ยที่สนใจอยากจะลองอ่านคดีฆาตกรรมแนวเกาหลีเนี่ยได้ลองดูบ้างนะครับเรื่องราวครับก็อย่างที่ปกหลังบอกไปเลยมีคุณครูคนหนึ่งที่ชื่อว่าจุนฮูคุณครูคนนี้ครับเป็นคุณครูที่ย้ายเข้ามานะมาอยู่ในโรงเรียนมัธยมปลายแห่งนี้แล้วก็ไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับนักเรียนในห้องครับที่ตัวเองเป็นคุณครูประจำชั้นเองด้วยไปมีความสัมพันธ์กับนักเรียนที่ชื่อว่าดาฮยอนนั่นเองสองคนนี้ก็แอบมีความสัมพันธ์กันแต่ว่าจุดไคลแม็กซ์หรือว่าจุด เริ่มต้นของเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่สองคนนี้ในวันนั้นเนี่ยจุนฮูเขาก็ทำงานแบบดึกดื่นเลยครับเป็นคุณครูแบบพอมาจากที่อื่นเนี่ยแน่นอนว่าก็จะได้รับงานแบบเยอะผิดปกติใช่ไหมหลายๆคนก็อาจจะอินว่าเนี่ยเป็นพนักงานใหม่ทีไรได้งานเยอะกว่าคนอื่นทุกทีคล้ายๆกันกับจุนฮูครับจุนฮูเป็นคุณครูที่เพิ่งย้ายมางานก็จะเยอะทำจนดึกดื่นปรากฏว่าคืนนั้นเนี่ยดาฮยอนเนี่ยมาหาจุนฮูถึงโรงเรียนเลยครับพอมาถึงเสร็จเนี่ยปรากฏว่าทั้งสองคนก็ไปแอบมีความสัมพันธ์กันในห้องเรียนครับซึ่งอันนี้ขอ disclaimer นิดนึงน้องๆอายุที่ยังไม่ถึง18บวกเนี่ยคนเขียนบรรยายได้แบบ <laughs> ถึงพริกถึงขิงครับไม่ต้องใช้คำนี้ถึงพริกถึงขิงมากๆนะครับในบทของ Love Scene ดังนั้นสองคนนี้ครับก็มีความสัมพันธ์กันนะครับนักเรียนกับคุณครู แต่ว่าในโรงเรียนนะตอนนั้นในช่วงที่ดึกดื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่คุณครูกับนักเรียนคู่นี้เท่านั้นปรากฏว่ามีภารโรงครับก็ภารโรงหรือว่าเป็นคุณรปภเนี่ยก็จะต้องเฝ้าโรงเรียนอยู่ใช่ไหมครับปรากฏว่าช็อตนั้นเนี่ย พี่แฮมจำชื่อไม่ได้เนาะจำชื่อเขาไม่ได้ไม่แน่ใจด้วยว่าเป็นภารโรงหรือว่าเป็นรปภแต่สุดท้ายเนี่ยก็มาแถวแถวห้องเรียนเป็นไงครับจุนฮูที่กำลังแบบมีสัมพันธ์สวาทกับนักเรียนอยู่ก็ต้องรีบออกไปครับแล้วก็พยายามพาคุณรปภในคนนั้นเนี่ยไปที่อื่นแล้วก็ปล่อยให้ดาฮยอนเนี่ยรีบแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านไป แต่ปรากฏว่า หลังจากเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยคุณครูจุนฮูนะเขาก็หลอกคุณรปภไปถึงป้อมแล้วนะเขาก็ดูโทรศัพท์เอ๊ะทำไมดาฮยอนไม่บอกสักทีว่าตัวเองเนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วเขาจะได้แบบกลับไปทำงานต่อแล้วก็กลับบ้านซะก็แบบนานมากๆครับเด็กนักเรียนคนนี้ก็ไม่ยอมออกจากห้องเรียนสักทีสุดท้ายครับจุนฮูก็เลยกลับไปเองกลับไปดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า พอเข้าไปถึงในห้องเรียนครับห้องที่พวกเขาเพิ่งมีอะไรกันนั่นแหละปรากฏว่า เขาพบศพครับศพของดาฮยอนเนี่ยถูก แบบเหมือนถูกแทงนะครับตายแล้วก็แขวนไว้กับขื่อเพดานบนห้องเรียน ตอนนั้นคือจุนฮูเนาะเรามาจินตนาการตามเนาะเราเพิ่งมีอะไรกันกับนักเรียนคนนี้แล้วก็พอมียามมาก็เลยไปหลอกล่อยามเนาะตัวเราเองก็ต้องไปกับยามเพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ยใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วก็รีบหนีกลับบ้านไปอีกทางนึงแต่ปรากฏว่านักเรียนไม่มีโอกาสที่จะได้กลับบ้านครับกลับมาอีกทีหนึ่งเขากลายเป็นศพไปแล้วปัญหาก็คือ พวกเขาเพิ่งมีอะไรกันแน่นอนว่า DNA ครับเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์กันใช่ไหมครับดังนั้นก็ต้องมีพวกหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในร่างกายของดาฮยอนเนี่ยเต็มไปหมดเลยจุนฮูเขาก็คิดว่าเฮ้ยคือเขาเนี่ยหนึ่งและผิดและตัวเองเนี่ยมีความสัมพันธ์กับนักเรียนม.ปลายแน่นอนว่าผิดกฎหมายครับพรากเยาวชน2คือ จุนฮูคนนี้เขามีครอบครัวแล้วครับดังนั้นเป็นการแบบคบชู้เลยเนาะที่โดน2กระทงแล้วนะ3ก็คือถ้าตอนนี้ตำรวจมาเนี่ยมาดูศพของดายอนแน่นอนว่าเขาโดนตั้งเป็นข้อแบบเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งแน่นอนใช่ไหมครับเพราะว่ามีเรียกว่าหลักฐานต่างๆของเขาเนี่ยอยู่บนร่างกายของดายอนเนี่ยเต็มไปหมดเลยดังนั้นสิ่งที่จุนฮูต้องทำก็คือ 1. เขาจะอำพรางศพยังไง 2. เขาต้องตามหาครับว่าใครกันหนอที่เป็นคน ฆาตกรรมดาฮยอนนักเรียนของเขาไปนั่นเองครับดังนั้นเรื่องราวหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการลับสมองกันระหว่างนายตำรวจคนหนึ่งซึ่งฉลาดมากๆเก่งมากๆมาลับสมองแข่งกับจุนฮูครับจุนฮูนี่ก็เก่งนะคุณครูคนนี้ก็เก่งเหมือนกันครับเพื่อคอยหลอกล่อกันไปหลอกล่อกันมาคือจุนฮูเนี่ยก็ต้องพยายามหลอกล่อตำรวจเพื่อให้ได้ข้อมูลมาเพราะเขาก็อยากรู้ครับว่าใครคือฆาตกรตัวจริงในขณะที่ตำรวจเนี่ยเขาก็สงสัยในจุนฮูอยู่นี่แหละแต่มันก็ยังมีบางอย่างที่ตำรวจไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าจุนฮูทำทำไมเขาต้องทำอย่างนี้มันมีความไม่ make sense เรื่องราวมันก็ขับเคี่ยวกันไปครับจนกระทั่งจุดจบหรือว่าบทสุดท้ายของคดีฆาตกรรมปริศนากับนกฟลามิงโก้เพื่อนๆจะได้พบกับการเฉลยที่ต้องอ้าปากค้างครับแล้วก็ต้องพูดได้คำเดียวว่า คุณนักเขียนชองแฮยอนครับคุณหลอกเราทำไม คุณหลอกพวกเราทำไมพวกเราคิดว่าพวกเราเนี่ยฉลาดมากแล้วนะครับในการที่จะไม่โดนหลอกฉันอ่านมาเยอะแล้วฉันต้องไม่โดนหลอกแน่ๆโดนครับโดนแน่นอนพี่แฮมว่าอ่ะ100 คนเนี่ยจะมีคนจับทางได้สักคนเดียวแล้วกันแนวนี้ครับจับยากจริงๆนะครับแล้วก็โดนหลอกแน่ๆแล้วต้องบอกเลยว่าทริคต่างๆเนี่ยก็โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นแนวความคิดที่มหัศจรรย์นะครับแล้วก็เป็นหนังสือที่น่าอ่านมากๆดังนั้นรับรองเลยครับรับประกันเลยว่าเป็นหนังสือที่จะไม่เสียดายเวลาในการอ่านอย่างแน่นอนครับความยาวก็ไม่ได้เยอะมากประมาณ300หน้าแต่ว่าเป็น300หน้าที่พี่แฮมเชื่อว่าจะได้รับอรรถรสอย่างแน่นอนปิดท้ายนิดนึงคือเรื่องของนกฟลามิงโก้ครับนกฟลามิงโก้เนี่ย ถ้าหลายๆคนเนี่ยได้รู้จักกับลักษณะนิสัยอะไรของนกฟลามิงโก้ตัวนี้ดีเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะพอเดาเนื้อเรื่องอะไรบางอย่างได้นะครับแต่พี่แฮมว่ามันก็ยากอยู่ดีนะแต่ว่ารับรองว่าหลังจากที่อ่านเรื่องนี้จบเพื่อนๆจะมองนกฟลามิงโก้ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับเหมือนพี่แฮมเนี่ยพี่แฮมจะไม่ได้มองนกฟลามิงโก้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วพูดเกริ่นมาถึงขนาดนี้ครับมีปริศนามีเรื่องที่ลับสมองแล้วก็ท้าทายเพื่อนๆอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับกับหนังสือเล่มนี้ดังนั้นอย่าลืมครับตามไปซื้อกันได้นะครับก็บอกว่าเนี่ยป้ายยามาจากพี่แฮมถ้าเกิดหนังสือเล่มนี้ขายดีไม่แน่ว่าสำนักพิมพ์ Prism อาจจะส่งมาให้พี่แฮมเอามาป้ายยาเพื่อนๆทุกคนอีกก็เป็นไปได้นะครับสำหรับวันนี้ครับก็เป็นการรีวิวสั้นๆถ้าเกิดเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกว่าพี่แฮมเป็นนักป้ายยาที่เก่งพอใช้ได้ไหมนะ <laughs> อาจจะมาเป็นดักสายเล่าคดีเป็นสายแบบนักรีวิวบ้างก็อาจจะเป็นไปได้จะได้มาเจอทุกคนบ่อยมากขึ้นนะครับยังไงคอมเมนต์บอกไว้ได้นักรีวิวมือใหม่แบบพี่แฮมน้อมรับทุกๆ feedback ครับไม่ว่าจะเป็นดีหรือไม่ดียังไงพิมพ์คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยเนาะส่วนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนอื่นด้วยนะครับเขาจะได้มีหนังสือดีๆไว้อ่านและสุดท้ายครับขอบคุณสำนักพิมพ์ Prism อีกหนึ่งครั้งนะครับที่ส่งหนังสือดีๆเล่มนี้มาให้พี่แฮมได้รู้จักแล้วก็ได้อ่านกันเพื่อนๆดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับหนังสือเล่มหน้าจะเป็นเรื่องไหนนั้นติดตามชมกันไว้นะครับ Subscribe กันไว้ด้วยนะสวัสดีครับ